เรียนคณะกรรมการบริหาร ผู้จัดการ และคณะคุณครู ทุกคน วันนี้ ทางฝ่ายคณะกรรมการบริหาร ได้เชิญคณะคุณครูทุกคนทุกท่าน ได้มาประชุมเพื่อรับทราบนโยบาย ของการบริหารการจัดการ การเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา 2557 ซึ่งทางโรงเรียน ได้มีเป้าหมาย ที่จะ ดำเนินการติดตาม ผลของการปฏิบัติงาน ในปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมา ซึ่งสรุปโดยภาพรวม นั่นก็คือว่า <coughs> งานบริหารงานทุกอย่าง ที่ผ่านมานั้นเป็นไปด้วยดี แต่บางกิจกรรมบางโครงการ ได้เสนอเรื่องไปแล้วอาจจะทำไม่สำเร็จหรือทำแล้วไม่ได้เต็ม 100% ในปีการศึกษา 2557 นี้ จะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลง ให้มีการพัฒนาในสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม ทำไมถึงพูดเช่นนั้นเพราะการเรียนการศึกษาในปัจจุบัน จะต้องมีการพัฒนาเพื่อ ให้เด็กและเยาวชนได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและสมบูรณ์แบบมากที่สุด ต้องอาศัยโรงเรียน เป็นพื้นฐานเป็นที่ตั้งในการที่จะพัฒนาให้เกิดผลสำเร็จได้ด้วยดี ในปีการศึกษา 2557 ดังที่คุณครูทุกคนทุกท่าน ได้ สรุปผลมาแล้ว และก็ได้ทำแผนปฏิบัติการมาแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคม ซึ่งแผนปฏิบัติการเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้น ได้สำรวจตรวจสอบ และก็แก้ไขบางส่วน เพื่อที่จะให้มีความสอดคล้องกับเกณฑ์และก็ตัวชี้วัดของการพัฒนา ต้องขอแจ้งให้ครูทุกคนรับทราบว่า สิ่งที่ครูทำมานั้นอาจจะต้องแก้ไขปรับปรุง เพื่อ ให้มีความสอดคล้องกัน การจะสอดคล้องกันนั้นให้ดูแผนพัฒนาของปีก่อนๆหรือให้ดูเกณฑ์ตัวชี้วัด ผลสัมฤทธิ์ที่โรงเรียนได้ตั้งไว้จะต้องทำอย่างไรให้เกิดผลดีที่สุด อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าในเรื่องของงานวิชาการ โรงเรียนแจ้งวิทยาได้ส่งนักเรียนไปร่วมกิจกรรมมากมายหลายประการตามแผนพัฒนาปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมา ซึ่ง บางกิจกรรมจำเป็นจะต้อง แก้ไขให้ดีขึ้น บางกิจกรรมจำเป็นจะต้อง พัฒนาที่ดีอยู่แล้วต้องการพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่บางกิจกรรมนั้น มีความคงที่ คือไม่มีการพัฒนาเลยต้องพูดกันตรงๆว่าไม่มีการพัฒนาเลยเหตุผลที่เป็นเช่นนี้เพราะอาศัยว่าขาดบุคลากรในบางส่วนบางฝ่าย ที่ขาดความตั้งใจในการทำงานแต่ขอสำคัญว่าปีการศึกษา 2557 ที่จะถึงนี้ให้ทุกคนตั้งใจต่อการทำงานผมก็เชื่อเช่นเดียวกันว่า งานก็ย่อมที่จะสำเร็จไปได้ด้วยดีย่อมมีผลประโยชน์ ต่อนักเรียนทุกคน นะครับ แต่งานวิชาการ ที่ไปทำการแข่งขันบางกิจกรรมได้รับเหรียญทอง เหรียญเงินและก็เหรียญทองแดงอย่างเช่นตัวอย่างกิจกรรมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมของภาคใต้ แจ้งวิทยาก็ได้มีส่วนร่วมและก็ได้ไปแข่งขันทักษะ วิชาการงานศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่ระดับภาคก็เป็นที่น่าพึงพอใจของคณะฝ่ายบริหาร ส่วนกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการของกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน ได้รับเหรียญทองมา30เหรียญทองเป็นที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างมาก และกิจกรรมอื่นๆที่ยังไม่ได้ปรากฏที่ไม่ได้กล่าวถึงต้องขอชื่นชมกับคณะคุณครู และก็ผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนา คุณภาพของเยาวชนทุกคนให้มีการพัฒนายิ่งขึ้น สิ่งที่ได้กล่าวมานี้ทั้งหมด ได้มอบหมายและก็เป็นภารกิจของรองฝ่ายต่างๆที่จะต้องดูแลควบคุมติดตาม ให้เกิดผลสำเร็จด้วยดีในปีการ 2557 ต่อไปเพราะฉะนั้นผมในนามคณะผู้บริหารต้องขอขอบคุณคณะคุณครูและ บุคลากรทุกท่านที่ให้ความสำคัญต่อการ งานต่อภารกิจของตนเองผมก็เชื่อว่าทุกคนนั้นสามารถที่จะทำงานได้ดีมีผลสำเร็จต่อไปสวัสดีครับ